นี่เรามีสิ่งดีๆนะครับที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตาบารมีสุดๆของเราก็คือหลวงพ่ออาคมคุณสังวโรนะครับวัดใหญ่ร่มครับวันนี้พบกับเฮียปราโมทคนดังพระรามสองครับวันนี้เฮียมีอะไรจะมา อามอบเป็นสิริมงคลให้กับสมาชิกของรายการ Big Ass ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีล๊อกเก็ตของหลวงพ่ออาคมมาอวด ก็คือ ปลุกเสกตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ต้นต้นปีห้าเจ็ด ดังทั้งเม็ดพลอย เหรียญเจริญพรก็ปลุกเสกปีห้าเจ็ด
คือด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่ออาคม
เป็นรูปหลวงพ่ออาคม
ด้านหลังเป็นเหรียญเจริญพร
เป็นเหรียญเจริญพร
อ๋อ
เหมือนกับท่านให้พรเรา
อ๋อ
ให้มีความเจริญก้าวหน้า
ครับ
แล้วความหมายของพลอย แล้วก็มีตะกรุดเงิน มีแต่คนเมตตา ผู้เมลามีแต่คนเมตตา
อันนี้ปลุกเสกตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดต้นต้นปีห้าเจ็ด
อ๋อ หลวงพ่ออาคม
คือ
ท่านว่าไงครับพี่
ส่วนต่างๆเนี่ยผมปลุกเสกทิ้งไว้ก่อน
อืม
เพราะทุกอย่างมันต้องใช้ นะ
ขั้นตอน
ขั้นตอน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตะกรุดเนี่ยผมให้หลวงปู่ฮก เพราะหลวงพ่อปลุกเสกไม่ทัน ก็เลยก็มีผู้เมลา กับพุทธสังมิ หัวใจพระพุทธเจ้า พุทธสังมิแปลว่าหัวใจของพระพุทธเจ้า
พุทธสังมิ
พุทธสังมิ
อ่าสุดยอดเลย
พุทธสังมิแล้วก็ผู้เมลาเป็นพระผู้มีเมตตา
ครับ ไปไหนคนก็เมตตา
แล้วก็ มีแต่คนเมตตาแคล้วคลาด
อืม
เจริญพรคือหลวงพ่ออาคม ให้พรเรา ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นี่นะครับ
เรียกว่ารวมสองสองเหรียญนี้เข้าไปแล้วตะกรุดด้วย
เออถ้ามีสองอย่างเออมี
เรียกว่าสุดยอด
สุดยอด
นะครับ เคย ไปปลุกเสกแล้วสองเหรียญนี้เคยมีประสบการณ์บ้างไงครับแก
ตอนนี้ยังไม่มีประสบการณ์ครับ เพราะว่าเพิ่งไอ้นั่น
อืม เหรียญเจริญพรนะครับ
เป็นเหรียญอ๋อเหรียญเจริญพรมีครับคือคือคือ
อ่าเป็นไงครับเนี่ย
คือลดความแล้ว
อืม
ครอบครัว ไม่เป็นไรเลยห้าคน
เหรอฮะ
อืมแต่แต่รถพังยับเยิน
อ๋อ มีเหรียญเจริญพร มีเหรียญเจริญพร
เหรียญเจริญพร
อ๋อ
ประสบการณ์
ครับ
เป็นที่มาที่มาผมนับถือท่านมาก
เพราะ
คือท่านจะไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้น
อืม ครับ
จะบริจาคเงินจะอะไรท่านก็ไม่เอา
ครับ
ท่านเป็นพระอริยะสงฆ์รูปหนึ่ง
เป็นเหรียญ
ที่ผมศรัทธามาก
เป็นเหรียญที่สวยมากๆเลย
นี่ครับ
นะครับถ้าเผื่อสมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมชมรายการเนี่ยอยากได้เหรียญอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ก็ให้ไป ทำบุญที่วัดใหญ่ร่มไปหาอาจารย์หลังอาจารย์หนุ่มก็ได้ ถวายสังฆทาน
อ๋อ อ๋อ
ขอเขา
อ๋อ
แล้วก็ เป็นข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเด็กกำพร้าที่ขาดโอกาส
อ่า อ่า
ยังมีอีกเยอะที่เราจะต้อง
อ่า อ่า
ดูเขา
ครับ
เราพอมีจะกิน
ครับ
สละเงินนิดๆหน่อยๆไปให้
ครับ หมายถึงว่าไปหาหลวงตาหลังที่กุฏิหลวงพ่ออาคมนะครับ
ใช่ครับหลวงพ่ออาคมใช่ครับ
แล้วก็ไปทำบุญ
ไปทำบุญแล้วก็ไปกราบสอ่าสรีระของหลวงปู่ด้วย
อ่า สรีระ อ๋อ
นะ คือผมทำด้วยใจ
ครับ
คือทุกอย่าง ทำด้วยใจเฉพาะต้นทุนเหรียญเนี่ยแปดสิบบาท
ครับ อ๋อแล้วคนจะมาบอกว่าหรือว่าจะมาหาเฮียได้ไหมหรือโทรมาได้ไหม
จะมาหาผมก็ได้นะครับ
อ่า
เพราะผมจะเอาเงินเนี่ย ไปถวายให้เด็กกำพร้าด้วย
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
เรื่องของบุญแท้ๆเลย
มีแต่บุญมีแต่บุญอย่างเดียวเลยเอาบุญมาฝากวันนี้
อ่าอ๋อ ที่เฮียพูดถึงหลวงพ่ออาคมนิดนึงเป็นยังไง
หลวงพ่ออาคมท่านเป็นพระที่ว่าไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้น
อืม
ชาวบ้านแถวนี้เขาจะให้ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านไม่เอา ท่านให้อาจารย์มนัสเป็นเจ้าอาวาส ทั้งทั้งท่านพรรษาแก่กว่า คือว่าท่านไม่ยึดติด
อืม
เงินทองก็ไม่จับ
เฮียครับเฮีย